ท่านสาธุชนมทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> สำหรับวันที่บันทึกนี้ก็ยังเป็นวันที่17กรกฎาคม2527ตามเดิมคราวที่แล้วได้พูดถึงปุกภริวาสานุติยานความจริงปุกภริวาสานุติยานนี้ต้องทำให้คล่องทําใ้้ชิน หากว่าท่านฟังแล้ท่านอ่านอยากจะทราบว่าทำยังไงก็ขอโปรด,ดทราบว่าที่พูดนี้พูดกับคนที่เขาฝึกได้มาแล้วและวิธีการต่างต่างครูบาอาจารย์เขาก็สอนมาแล้วก่อนที่จะพูดอะไรทั้งหมดก็ขอเตือนเรื่องการส่งกําลังเขาสมาธิส่งกำลังเวลา เวลาสมาธิทรงให้ดีแลว้วเปสภาพแจ่มใสยอย่าลืมว่าหนึ่งจงอย่ามีความห่วงใหญ่อะไรทั้งหมดขณะที่ทำสมาธิกำลังใจของเราต้องดีตลอดวันนั่นคือไม่ยกตนข่มท่านไม่สนใจไม่แสไปหาเรื่องในติทยาจริยาของคนอื่น ใครเขาจะดีใครจะรเลวช่างเ,เขาเราเห็นเขาเลวมากก็คือเราเลวมากเองถ้าเราเป็นคนดีในโลกนี้ไม่มีใครเลวเพราะทุกคันทุกคนอยู่ใต้อำนาจกฎขออกรรมและก็ไม่ถือตัวเกินไปอารมณ์อย่างนี้เป็นสเก็ตความดีในพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงตััไว่าในูุิบริการสูตร แล้วก็การเข้าถึงกับสเกลความดีขึ้นหนึ่งไม่ทําลายสินี่ตนเองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายศินไม่ยินดีใุ่้่คคอื่นทําลายสินแล้วสามารถระง,งับอยวันได้ทันทีทันใดที่ต้องการจิตทรงพรมีหารสขอแถมอีกนิดนึง ใจยอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าของพระธรรมพระอริยสงฆ์มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มนันตกตายถ้าตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อน,นั้นท่าบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านบรรดาเพื่อนพิเศษสมณเณรทุกท่าน <c oughs> สรงอารมณ์ได้อย่างนี้ขึ้นเชื่อว่ากายเกิดในบายภูมิต่อไปไม่มีแน่ จะเป็นเกิดการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสติฉันนี้ไม่มีต่อไปอีกมีอย่างเดียวคือมุ่งหน้าปณิพันธ์แล้วก็ถ้าหากว่าจะต้องเกิดใหม่ก็มีการจํากัดเวลาถ้าความเข้มข้นของจิตนี้โย่เกิดเป็นมนุษยชาติเดียวไปเป็นอรันไปปณิพันธ์ถ้ามีความดีกำลังจิตอ่อนลงมาเป็นอย่างกลาง เกิดอีกสามชาติจากคนแล้วก็ไปนิพพานกำลังจิตย่อหย่อนไปมากหน่อยก็เกิดอีกสิชาติปนิพพานแต่ว่าถ้าทรงกํากลังใจได้อย่างที่ว่ามาแล้วพวกคนเริสาวมาก,กองสมเด็จพระบัณฑิตแก้วบราษาบว่าท่าตายจากคนไปเกิดเปนเทวัดาด้วยผมพระัอ่านมาตรัส ฟังเทศจบเดียวอย่างน้อยเป็นประโสดาบันและสีทาคามีฟังเทศอีกครั้งสองครั้งอย่างน้อยก็ไม่ชานักแต่เปรานั <c> ่ง <oughs> เรื่องความว่าถ้าพรผู้ทดเจ้าพระสีอันเป็นปณนิพันแน่แต่ว่าทางที่ดีขอทุกคนตัดสินใจปณิพันชาตินี้ดีกว่า จะได้มีการรวบรัดกยันมันเป็นปฏิบัติได้ความดีแล้วก็ในที่สุดเราจะไปได้ไม่ได้ไม่สำคัญตั้งใจจะไปถ้าตั้งใจว่าจริงๆมันก็ต้องไปกันแน่ไปชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้าก็ไปได้แน่ <c oughs> เหมือนกับคนอยากรวยมีความขยันมันเพียนโดยกอบไม่ได้ใช้สติปัญญาพอคน ถ้าเมรมสี่อย่างทรงตัวคือหนึ่งชั้นทะความพอใจในผลของการปฏิบัติสองระยะมีความเพียรต่อโซ่อุปสรรคที่เข้ามาขัดขวางเราต้องถืออุปสรรคเป็นของธรรมดาในการปฏิบัติงานทั้งหมด <c oughs> แล้วก็จิตตะาใจจดจอสอดใสคือไม่ทิ้งอารมณ์ในด้านของความดี ในข้อวัดปฏิบัติมีมังสาเจะบัญญาไข้โคน <c oughs> ถ้ารวมสี่อย่างนี้ทรงตัวทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จหมดทุกอย่างไม่เหลือจะเป็นชานนิยานต่างๆทั้งหมดก็ดีหมด นี่ต้องขออภัยยืโยมันก็จะไอขึ้นมาเฉยๆนี่ความไม่แน่นอนของร่างกายเป็นอย่างนี้ <c oughs> ยงอย่าคิดว่าร่างกายของเรามันดีเห็นความเร็วของร่างกายเขาผมไหม <c oughs> แล้วเสียงสอนมันก็จะใช้ไม่ได้ความแก่เท่าก็ามาครอบงำ ตอนนี้ไปก็มาพูดกันถึงเรื่องอาตีตังสียานอาตีตังสียานคือยาในอดีตยาในอดีตนีก็เหมือนกันทำยังไงมันก็ไม่ยากรู้แล้วทางที่ดีเนี่ยก็รับให้ถามตรงองค์สมเด็จพระบาททพแก้วหรือว่าท่านผู้ใด ท่านบนญใดมีเทวดาองคใดมีพระอริเจ้าองค์ใดที่ท่านอยสงเคราะห์บ,บอกให้ให้ถามเจ้าพระองค์นั้นอย่าเปป่เออิวายถามใครก็ได้ถามใครก็ได้อันนี้ไม่ได้แน,น่นอนต้องถามเจ้าพระบุคคลให้เวลาจะเข้าถามทำจิตสะอาดวางเฉยเป็นท่ากลางไม่คล้องไวอารมณ์ใครทั้งหมด ใครดีใครชั่ววางทิ้งซสก,ก่อนทำใจเป็นกลางแล้วก็ถามท่านอย่างนี้จะดีจะสะดวกมากเพราะว่าคนที่รู้อะไรทั้งหมดคือองค์สมเด็จพระพูทมีพระภาคพวกเรายังเป็นลูกอุปาทานอยู่ดีไมด่ดีความหลงไหลฝ่ายฝันอุปาทานมันจะกินเรา กวงความว่าเราใช้กำลังใจยอมรับนับถือพระพุะทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ให้ขึ้นใจในการทรงรูปจับรูปพระพุทธรูปเป็นนิมิตอย่าทิ้งทำเป็นประจำทุกวันต่อไปเราไม่มีพุทธรูปเดินทางไปไหนจับภาพส่วนใดส่วนนั้วก็จำภาพนั้นไว้เท่านี้บรรดา่ทพพุทธบริษัท ทุกอย่างจะเพียบพร้อมบริบูรณ์ด้วยก,การทั้งปวงที่เราว่าพูดกันถึงอตีตังสียานอาตีตังสียานคือยาน,นอาดีตสำหรับยาน,นอาดีตจะหมายความว่าสิ่งที่ร่วมมาแล้วสิ่งที่ร่วมมาแล้วเราต้องการพบเราต้องเอาอ,อนาคตตังสียานเข้าช่วยโดย ถ้าเราตั้งใจจะรู้ทำใจสบายถ้าว่าใจสบายตอนนี้พูดมาแล้วคือรักษาสะเก็ดรักษากระพี้รักษาเปลือกให้ได้ไวใจจะประสบช้รลมได้ทุกวันตลอดตทวินาทีที่เราต้องการอยากจะรู้ตอนนี้เราก็ต้องการรอดีสมมติว่าเราไปเจอวิหารร้างเมืองร้างสถานที่ว่างเปล่า แล้วก็อยากจะทราบว่าสถานที่นี้มีอะไรบ้างมีใครที่มีความสำคัญเกิดในที่นี้บ้างสมัยรั้นรูปร่างหน้าตาก็บ้านเมืองเป็นยังไงความสุขและความทุกข์ก็บ้านเมืองเป็นยังไงถ้ายังไม่คล่องอันดับแรกแคห้นึกถึงภาพพระพุทธรูปคือภาพพระพุทธรูปหรือภาพพระพุทธเจ้าเนี่ยจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินให้ทำเรื่อยๆไป อพราะว่าทานอภัยครับผมจะเล่าถึงวิธีการที่ผมทำมในการก่อนในการก่อนผมใช้วิธีการอย่างนี้ผมจะเดินไปไหนผู้จะนั่งที่ไหนผู้จะนอนที่ไหนก็ตามถ้าว่างจะเอาอื่นนิดผมจะจับภาพพระพุทธเจ้าเอาตักรปอย่างใดอย่างหนึ่งให้เห็นอยู่ในอกตลอดเวลา ผมเดินไปวินาณบาทเดินไปธุระไม่รู้ละผมใช้เขาตลอดวันและก็เป็นเรื่องตลอดวันจริงๆ <c oughs> ก่อนจะดูหนังสือผมต้องเห็นว่าภาพพระพุทธเจ้าก่อนธรรมจิตสบายจะเดินไปไหนจะพูดใครจะเข้าโรงเรียนจะสอนทักเรียนผมทำผมเห็นภาพพระพุทธเจ้าตลอดบางครั้ง เห็นทั้งในอกไม่เห็นทั้งองค์ผมเดี๋ยวสมทุเจ้าคลุมตัวผมตั้งแต่ศีรษะลงมาคือนั่งครอบเลยใอ้ภาพอย่างนี้ถ้าคนอันเดายที่บอกจะเอามาเชิดไหนเป็นภาพบุปาทานก็ช่างเถอะเราทําจิตสะอาดนึกว่าเป็นอย่างนั้นเห็นภาพอย่างนั้นจริงๆก็แล้วกันแล้วผลใหญ่จะเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัท นั่นคือต้องการรู้อะไรรู้ได้ทันทีสมมติว่าถ้าเราอยากจะรู้จักสถานที่นี้ว่าสถานที่นี้รูปร่างหน้าตาเป็นไงบ้านเมืองสยสดเพงามขนาดไหนมีใครเป็นคนสำคัญสมัยนั้นมีความสุขมีความทุกข์เป็นอะไการใดเป็นไรการใดเราก็ต้องการทราบภาพนั่นก็จะปรากฏกับเรา เมื่อภาพนั้นปรากฏกเราเราก็เชื่อมั่นทันทีว่าภาพปรากฏครั้งแรกให้เชื่อทันทีว่านั่นของจริงแต่นี้เมื่อภาพปรากฏอย่างนั้นแล้วอย่าเพิ่งไว้ใจตัวเองว่าภาพที่เห็นนั้นจะจริงหรือไม่จริงจะเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า ในเวลาเดียวกันเราก็ใช้อารมณ์แบบนี้ถามโตัวของอะไรบ้างที่มีความสำคัญสักอย่างหนึ่งแม้จะไปโถแตกๆชามแตกๆเจะซุกอยู่ไหนฝังอยู่ไหนซึ่งไม่ริกนักพอจะคุยเกียดได้ในสถานที่นี้มีไหมถ้าภาพนั้นจะปรากฏขึ้นกับใจของเรา แล้วก็บอกสถานที่วัดท,ที่ตรงนี้มีอย่างนั้นเดินไปจุดนั้นทันทีคุดคุยดูของที่เราเห็นภาพมันมีจริงไหมถ้ามีจริงนั่นแสนดงว่าภาพอติตรังสยาาเของเราถูกต้องหมดเวลานี้เราใช้ปจัจจุบันนองสนญยานปัจจุบันว่าในปัจจุบันนี้มีอะไรบ้างมีความสําคัญอยานไหนอันนี้ต้องทําให้คล่อง ต้องทำเรื่อยๆ glass, จะเร <Display> ื่อว่าเรายังไม่ใช่พระอรหันอาจจะผิดบ้างอยาะถูกบ้างไม่ต้องกลัวแบบเราเรียนโนังสือกว่าจะเขียนหนังสือเป็นตัวขึ้นมาได้มันก็ผิดผิดถูกถูกเขียนเป็นตัวบ้างไม่เป็นตัวบ้างเขียนถูกบ้างเขียนผิดบ้างเมื่อทําบ่อยๆคล่องเรานึกจะเขียนอะไรก็เป็นไปตามใจเราด้กว่าอย่างคนนี้เขายิงปืนแม่นก็เหมือนกัน ความจริงเขาไม่ได้แม่นจากท้องมารดาออกมาก็ยิงปืนแม่นได้ทันทีไม่ใช่อย่างนั้นเขาต้องซักต้องซ้อมต้งใช้กระสุนกันมากมากนะับเป็นร้อยเป็นพันนัดความคล่องตัวยิงแม่นมันจับวางอปรากฏข,ขึ้นชั้นใดการฝึกชานสมาบาัติก็เหมือนกันก็เหมือนกันอนที่พูดแล้วก็ผรที่่สุดก็ต้องทําอย่างนี้นะครับทาเหมือนคนบ้า ทำมาเรื่อยไปเรบาบ้าเข้าไปหาความดีเราบ้าดีแล้วทำลายบ้าชั่วทำลายกี่บ้าชั่วคือกิเลททำเรื่อยไปยังจิตจะเพลิดเพลินอย่างประวัติศาสตร์ต่างๆที่เขาเขียนไว้ถ้าเราหยิบประวัติศาสตร์ขึ้นมาอ่านอ่านไปตามเขาเขยนก่อน หลังจากนั้นก็วางหนังสือจิตย้อนกระทบทวนสภาพเดิมว่าตามประวัติศาสตร์ที่เขียนไว้นั้นความจริงภาพจริงๆเป็นยังไงดูความสุขความทุกข์ของคนเหมือนก็ดูหนังภาพถอยหลังแล้ไปเ็ยังมีความสุขแค่ไหนก็ยังมีความทุกข์แค่ไห,คคไหนทําให้ชินทาให้คล่องสำหรับความเป็นทิพย์ของจิตน่บรรดาท่านพุทธบริษัท องสมเด็จพระสงฆ์สวัสดิโสภาสกัส,ส,ว,สว่าต้องทำบ่อยๆความจริงทำให้คล่องทุกๆวันน่ะดีมันจะมีการคล่องตัวนานเะข้าวความเป็นทิพย์ปรากฏกับจิตเป็นประจำความเป็นทิพย์จะปรากฏเป็นกับจิตเป็นประจำแล้วก็แม่นยำก็คือต้องทรงกำลังความดีของจิตตามนิกาวมาแล้วัดหนึ่งรักยาให้รักษาสะกิด นักษาเปลือกนักษากระพี้นักษาแก่งความดีในพุทธศาสนาไว้อาการต่างๆที่ต้องสัมผัสกับเราบางที่ไม่ต้องใช้กำลังสมาธิใดๆพอมีอารมณ์สบายพบอารมณ์สิ่งนั้นจะปรากฏทันทีถ้าภาพนั้นปรากฏให้เชื่อทันทีเัวที่เราไม่นด้เคยก่อนว่าเป็นของจริงและก็สังเกตว่าจะเป็นความจริงและไม่กป็นความจริง บางครั้งที่กำลังใจยังต่ำยังเป็นท้ายของนิวรณ์อยู่บ้างบางครั้งก็จะถูกอารมณ์หลอนไมนกันฉะนั้นจะต้องพยายามระงับนิวรณ์ไว้ทุกขณะจิตท,<ม>ที่เราต้องการ<ม>นน่นกมหมายความถ้าเป็นพระนี่มีความจำเป็นอย่าให้นิวรณ์รบกวนเกินไปเมื่อทำได้อย่างนี้ยานาดี อยารู้ในอดีตในที่สิ่งที่ดวงมาแล้วมันจะไม่พลาดมีความสนุกสนานมากใครก็พูดอะไรก็ช่างเขาเถอะแล้วก็รับฟังพร้อมกับที่เรากำลังนั่งฟังแล้วพูดล้วก็ใช้จิตทบทวนไปทันทียาดีตใกล้ปัจจุบันเขาบอกเมื่อวานนี้เมื่อกี้นี่คนวันว่ายอย่างนั้นคนนั้นทำไม่ดีเราก็อย่าไปคัดค้านเขาตั้งใจอย่างเดียว ว่าถ้าหากว่าที่สิ่งเขาพูดมันจริงแล้วไม่จริงเราต้องการทราบพอต้องการทราบตอนนั้นทั้งท่านีปากเราโคจิตมันเข้าได้ภาพเหล่านั้นมันจะเกิดกับจิตทันทีล้วจะทราบว่าเสวนาจาทีเขาพูดเรื่องที่เขาเล่าให้ฟังมันมีความจริงและไม่มีความจริงเพียงใดอันนี้เป็นประโยชน์ใหญ่มากบรรดาท,าท่พุทธศาสน,นิกชนุและบรรดาเพื่อนมิโซะสมันเอง เหตการณในอดีตรู้ได้ทั้งคนของคนของสัตว์ก็ของวัตถุก,ก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งให้เราไม่ติดในโลกทั้งนี้เพราะอะไรใครที่ไหนที่มีความสุขความทุกข์เรียนวาสนาบรารมีต่างคนต่างก็ตายหมดคนทั้งหลายเหล่านั้นกัจจานนก็ไม่น้อยสมัยนั้นเขาก็ตายกันหมด ทรัพย์สินนั้นตาที่หาในความเหนื่อยยากแต่ลบราข้าวฟันกันแย่งทรัพย์สินกันแย่งคนรักกันแย่งสถานที่กันแย่งความเป็นใหญ่กันในที่สุดต่างคนต่างตายหมดแ้วเราละ่ะจะนั่งเมาสถานที่นั่งเมาบคุคคลนั่งเมาทรัพย์สินนั่งเมานมาดวาสนาแล้วมันจะดีตรงไหนในที่สุดเราก็ตาย เป็นปัจจัยเกิดความเบื่อหน่ายในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาทุกคนถ้าอยากจะทราบไประวัติความเป็นมาของคนเห็นหน้าปาั๊บยินชื่อปั๊บต้องการรู้อดีตรู้ต้องการการู้ทันทีว่าอาดีตของบุคคลวกนี้เสียดีคําว่าอาดีตคือเวลาที่ผ่านมาแล้วแม้แต่หนึ่งวินาทีก็ถือว่าเป็นอดีตถอยหลังไป จะยาวจะสั้นหรือไม่สําคัญว่าคนนี้เขามีจริยาไปยังไงมีนิสัยไปอย่างไงมีอารมณ์ใจไปยังไงถ้าต้องการรู้อารมณ์ใจก็รู้ได้ความเป็นทิพย์ของจิตเราเรียกว่าเจโตบริยานความจริงไม่มีอะไรเลยครับความเป็นทิพย์ของจิตอย่างเดียวเรารู้หมดใช้อย่างไหนเรียกอย่างนั้นรู้จิตคนอื่นเรียกว่าเจโตวริยาน ต้องการถอยหลังชชติขงเราเองเป็นปกเพนิวาสานุติยานรเรื่องดาวราดีของคนอื่นของสัตว์อื่นและของสถานที่ทีอาอดีตรทางสยานความจริงก็ทิพยานตัวเดียวส่วนที่มีความสำคัญจริงๆต้องฝ,กฝึกฝกนในทิพยานให้มากสำหรับคำภาวนาผมก็เล่าประวัติของผมไม่พ้นว่ไม่ดีไม่เด่นะครับ ก็มีความรู้เป็ดๆนี่แหละเอามาคุยกับพวกท่านแต่ความจริงเป็ดนี่ก็ดีเหมือนกันนะมันว่ายน้ำก็เป็นมันวิ่งก็ได้มันบินก็ได้มันเดินก็ได้มันร้องก็ได้ถึงแม้ว่าจะทำไม่ดีเท่าไก่ทำไม่ดีเท่าปลาแต่มันก็ยังทำได้บางอย่างพวกเราเนี่ย ที่เราฝึกมโนยิทธิกันก็เป็นความรู้เป็ดๆในพระพุทธศาสนาที่ก็หาเขาคิดว่าวิเศษวิโสด้วยความจริงมันไม่ใช่อันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นในพุทธศาสนาจริงๆผมเองก็รู้สึกขอบคุณบรรดาญาติโยพุทธบริษัทที่ท่านทรงครับผมสนับสน,นุนทุกอย่างจนได้มีความเข้าใจในพุทธศาสนาตามสมควร อย่าลืมว่าอาตีตังสยาณก็ดีอุเปเนิวาสันยายก็ดีทิพยายก็ดียานใดๆดโอตามชนต่างชาติเขาก็เก่งเยากับเลขานุการเอกพระฐานโพสสิงคโปร์ <c oughs> ท่านพลเอกพลทอสุวรรณทัตเป็นคนฝึกให้คนนี้เก่งมากใครเดินผ่านหน้าแกวานดแกดูหมด ว่าคนนี้ในสภาวะความจริงเขาจิตใจเป็นยังไงเรื่องการมานี่มีอะไรบ้างเบื้องหลังที่ตาไม่เห็นแก่เช็คหมดและแกก็ฝึกปัญญาฝึกฝึกรู้ของแกทำได้ <c oughs> ถ้าบิดามันด้ของแกที่สิงคโปร์แก็ก็ทำได้มีคนเคยถามว่าก่อนจะเกิดเป็น เป็นชาวสิงคโปร์เขาเกิดที่ไหนแ <c oughs> กก้มหน้านิดตอบได้ทันทีเิยหน้าขึ้นมากบอกวาก่ที่ไปเกิดที่นั่นเดิมทีเกเป็นลูกชาวนานของเมืองไทยเป็นคนไทยอย่างกับฝรั่งที่เดนเวอร์สหรัฐอเมริกาความจริงทั้งชิคาโกเดนเวอร์แคลิฟอร์เนียเขาเก่งทั้งหมด <c oughs> คมีคนหนึ่งที่ผมชอบล้อแกเป็นผู้หญิงตัวใหญ่คนนี้ถามอะไรปั๊บกลมหน้าปุ๊บเงยหน้าปั๊บถามตอบทันทีเรื่องการระลึกชาติถอยหลังไอ้ยัยถามว่าแกรู้ไหมกระทั่งชี้เขงตัวเองถ้าจะถามว่าแกโม้เลยไม่ใช่ผมถามสิ่งที่ผมรู้และแกก็ตอบตรงกับที่ผมรู้ ถ้าน,นี่มันเป็นเรื่องจริงเราควรจะภูมิใจพระวันดาเพื่อนบิสุธรรมเรและญาจจติโยมทั้งหลายเราเป็นพระไทยที่ประกาศตนว่าเป็นสาวกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าแล้วพวกเราก็พากันเยอะจริงในใจว่าประเทศไทยรักษาพุทธศาสนาได้ดีกว่าทุกประเทศ ความจริงพุทธศาสนามีครบตามประเทศก็อาจจะมีเหมือนเราอาจมีดีกว่าเราก็ได้เราไม่รู้ที่เราพูดว่าเรารักษาไว้ได้ดีกว่าทุกประเทศาอาจจะมีครับสภาพเป็นคางคกในกะลาครอบก็ได้ที่เราไม่มองหน้าคนอื่นเขาไม่ดูหน้าเขาว่าหน้าเขาก็หน้าเราใครมาแจ่มใสกว่ากัน เวลานี้ชาวอเมริกันขาวชาวอเมริกันดำแล้วก็ชาวเยอรมันเจ็กที่สิงคโปร์เขาทำกันได้แล้วก็คล่องตัวแต่พวกเราที่เป็นพระวิสุสำเน็จเป็นพระนี่เป็นเนนมีความสำคัญมากจงอย่าคิดว่าของเรานี่ยากถ้าคิดว่ายากก็แย่ทั้งนี้พะอไรเพราะว่า ญาติโยมพุทธบริษัททั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งเด็กผู้ใหญ่มีการคล่องตัวมากนักเรียนนักสายเขาได้กันมากและคล่องตัวดีด้วยสภาพความเทีิขโอติตก็มีสภาพจแจ่มใสและโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาพระเนรระวังกายระวังใจระวังวาจาไว้ให้มากอย่าทำตนให้ลืมความเป็นพระ แต่อย่าทำตนในเรื่อความเปนเนนเพราะอะไรเพราะว่าญาติโยมุทธบริษัทมากท่าน <c oughs> ที่ทำได้ท่านชอบเช็ดพระตั้งแต่โลกันตนรกถึงนิพพานแล้วปรากฏว่า,ไป,าไปพบพระช้างสีดอเขาเมืองไทยในโลกันตนรกบาง ในเวจีมานรกบังคุ้มอื่นมีน้อยแล้วก็พระช้างเผือกที่อยู่สวรรค์บังอมมาโลกบังเลยรมบังถ้าถามว่าเป็นพระสมัยไหนเขาไม่ดูสมัยไกล,ลสิเขาเล่นในสมัยใกล้ไกลสมัยรัตนโกสินทร์นี่ก็ชอบชมกัน โดยพ่อเย็่นยี่นในสมัยปัจจุบันเนี่ยเขาพบกันมากมายบางท่านก็เกิดความสลดใจเพราะว่าความจริงท่านมีจริยาดีมากเรียบร้อยดีทุกอย่างสบงบเงียบเรียบร้อยเรียกว่าหน้าเรื่มใสหน้าไหวหน้าบูชาแต่ว่าพอตายไปแล้วลงอเวจีแล้วบ้างลงการลูกันบ้าง เขาก็ใช้การทบทวนถามเรียกขึ้นมาถามได้จากขุมนรกท่านผู้นั้นก็เล่าตามความเป็นจริงทุกอย่างเอาเงินเข้าบ้านบางเอาของเข้าบ้านมาของที่จะบ้านเขาถวายมาบางท่านก็ทําตัวหมดสภาพความเป็นพระเลย <c oughs> เป็นครวาตที่องค์พระเลืองมีลูกมีเมียได้ ก็โลงกว่าว่าท่านไม่ไหวเรื่องนี้บรรดาพระบิสูธรรมเนั้งหลายต้องระมัดระวังก็มีญาติโยมมาจากจากที่ไหนจังหวัดสุพรรณบุรีแถวสายโซมค,ครูถามที่ความต้องการของพระพระที่ท่า,านโยชาอันนี้เขาดูถอยหลังไปได้ยังไม่ตาย ยังไม่ตายเขาใช้ปัจจุบันสี่ยานกับอสิษฐานว่าปัจจุบันนี้ท่านประเพติดีทว่าเพื่อชั่วควรบูชาและไม่ควรบูชาอสิษฐานถอยหลังไปนิดหนึ่งท่านทําอะไรไว้ที่การควรบูชาและไม่ควรบูชาความจริงความรู้นี้คนดีเป็นเหตุที่มันดาญ่าโยนทั้งหลายรู้จักว่าพระองค์ไหนควรบูชาพระองค์ไหนไม่ควรบูชา จะได้พยายามผ่อนปลนค่อยๆกันดันผู้ทำลายพุทธศาสนาให้สลายตัวไปที่ท่านปลอมเข้ามาบวชในพุทธศาสนาไม่หวังดีในการปฏิบัติหวังอย่างเดียวคือทรัพย์สินในการเลี้ยงชีพอันนี้เป็นการทำลายความดีของบรรดาแต่พุทธบริษัทและพระพุทธศาสนาแล,าาแล้วก็จะเรียกว่าชาวต่างชาติ เขามีความฉลาดว่าเขามีการข้องตัวมากบรรดาพวกท่านหลายที่นั่งอยู่นี่ท่านเป็นพระเราไม่ได้แข่งกับเขาแต่ว่าในฐานะเราเป็นเจ้าของบ้านที่เราคุยกับเขาว่าเรามีพระศาสนาเราต้องยายามทำให้มีสภาพแจ่มใสความจริงเขาจะดีขนาดไหนเป็นเรื่องของเขา เราทำให้ดีที่สุดอารมณ์ติดในชีวิตคิดว่ามันไม่ตายเลิกคิดยอมรับนับถือสมเด็จพระสัมมาวิจชาพระธรรมพระอริยสงฆ์ให้ทรงตัวพยายามทรงสินให้บริสุทธิ์จงอย่าคิดว่าอาบัตแสดงได้ถ้าแสดงทีไรมันตกนรกทุกทีนะขึ้นเืื่อว่าความชั่วมันชั่วแล้วมันดีไม่ได้ตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าเราบวชื่อนิผ่าน ตามบาลีวนิพานสาสาสัจิกิริยายะเอตังกาสาวังเอตวายึั่นแปลเป็นยความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวัตมาเพื่อทำให้แจ้งถึงระนิพานอย่างนี้จิตจะสดใสทุกวันสงฆ์ก็เป็นสาวกขององค์สมเด็จพรสสัมมาทัตพเทธเจ้าสำหรับระยะนี้ทัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนาคุคคลสมบูรณ์ผลผล ยงมีเด่เพื่อนวิสุทธิ์ดละบันดาสัมมณีญาติโยมทุกคนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี